ต่อไปก็ฟังแลบันทึก เพื่อเป็นการศึกษาให้ปุถุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ จากการแหล่ ในลำบุญมหาชาติ ตอนมาที่ เทศจบกันแล้ว ให้ปุถุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ ทำนองการแหล่การเอื้อนการเอ่ย เพื่อว่า ปุถุชน ที่ได้ รักษาซึ่งวัฒนธรรมประเพณีของภาคอีสานไว้ ในมือหนึ่งข้างหน้า คือทำนองสร้างเทียมแม่ ลองติดตาม จ้า บัดนี้พอแต่จบลงแล้วเทศนามหาชาติพ่อแม่เอ๋ย ฝูงหมู่นักปราชญ์เจ้าได้ฟังแจ้งคู่สู่คน โอ้ยมันหนักจนใจคอยศิลาเมื่อกำบันเก่าก่อนเดือ ลาตั้งพอกเต่า กับตั้งแม่ออกเต่าทั้งพี่คอยอยู่ดีแน่ทอน ฉันศิลาไปนาเทศนาดอกบานไม้ สิได้ไกลจากพวกหมู่เจ้าพี่น้องเสียมห่างห่างบ่เห็น ลาทั้งเตียนเน้นน้อยทั้งอาจารย์ผู้สอนสั่ง ลาทั้งเท่าแก่พร้อมลุงป้าคอยอยู่ดีแน่ทอน ลาทั้งสาวสีซอยกะสาวหามพวกผู้บ่าวก่อนเดือ ลาตั้งสาวแม่ห่างนางลาคอยอยู่ดีแน่ทอน ข้าวนี้ฉันสิลาไปแล้วไขความหลอกเอินสั่ง ลาทั้งเตียงตั้งพร้อมหมอนมุงกูสู่เนวลาตั้งคันมากแก้วกับทั้งบอกปุ่นทอ ง ลาทั้งสองผู้คำคอยอยู่ดีเยอะเจ้า ลาทั้งตนทั้งเต้า ลาทั้งตนทั้งถวยขันกระบวยอูเองลาทั้งแกงอยู่ถวยกะยุมเจ้าได้แต่งทาน ลาทั้งวันทั้งสมของจันคู่สุยางลา ทั้งวางป่องเอี่ยมได้คอยเยี่ยมดอกลำเลง ลาทั้งแพ้เขาคันแขนไปทุ่งปิวอยู่เวินวิเวินปิวอยู่เวินเวินเวินฉันสิเอินสั่งซ้ำข้าวนี่สิคอยไป ลาตั้งหอไตพร้อม ทั้งสลา บอนคอยอยู่ลา ตั้งหมวกเต่ากะยุ มเจ้าสิดวนเมือง โอ้ยให้เจ้าจิตดอกก็เกลือเอื้อเอาคะนิ่งหาในเดือยุมอย่าได้ไล่ลาเสีย ก็เราลืมลงหน้าคันแม่นมีงานเกินที่หลังคันไปข้าวคงสิบ่กินพวกหมู่เจ้าพี่น้องสิมาได้ดังประสงค์ พ่อแม่เอ้ยขั้นตกลงทำบุญสร้างให้หมายเอาญาตินำทรง ฝูงหมู่เทพตนไทยสิลงไว้ ใส่แผ่นคำ ขอให้บุญสู่คำจงนำจุงเงาจองขอให้ถึงปองฟ้าทั้งขึ้นสู่สวรรค์แน่ทอนให้ได้เนาวิมานทองสูงสุดกะสัวตาลิงเยี่ยม ให้มีสาวสนมเตรียมข้างทั้งขวาก็ลายมือนยืนอยู่ทั้งไฟซ้ายก็ลายโลนเลื่อนประมาณ โอ้ยคันสิไปทางใด ให้เกิดมีญาณแก้วคันแม่โยมขึ้นนั่งแล้วญาณแก้วดอกเวินไป คันสิกินอันใดก็เกิดมีมาพร้อมสาวสนมมาล้อมเป็นแถวแซวสานัน ถึงสวรรค์สันฟ้าได้มาไหว้คู่สุวรรณ โอ้ยคันบ่ไปถึงหันคันของอยู่สงสาร ให้ได้เป็นโพธิญาณโปรดคนดอกเจ้าไต จังว่าความจีให้ เขียนใจถูกกามอดอย่าได้มากอดมันพันเกี่ยวดอกเกี่ยวถึง อานิสงส์ทรงสอนกันสร้างเจ้าอย่าลืมให้เจ้าแถมตึมตั้งจนกระทั่ง วันตาย ผู้ได้ทำบุญหลายสิม่วงมวนเมื่อนาขันนมหาเงินได้ทานไปได้ย้อนอานิสงส์สิทรงส่วนอยู่ สู่เจ้าให้มั่งมี โอ้ยผู้เป็นเป็นเศรษฐีลำบุญนี้แล้วนำส่งทงเสวยบุญที่เคยสู่สากกะนังปองมองเยี่ยมผู้จะนั่งเข้าน้ำยามกินดอกเทียมพังสาวสนมนุ่มน้อยคอยซ้ำเสพลาบำ สนุกหลายเหลือล้น เงินคำกองจันพานหอวิมานอยู่ฟ้าเทวดาเจ้าได้ลำคอย โอ้ยคอยสมคำคอย เทศนากูสู่อย่างสมดังพรนอเก่าอ้างกันมานี่ โค สุเนว น้ำเอ้ยน้ำสร้างไฟ ใส่ลึงลื น้อยน้องน้องเอ้ยเอ้ยเด้อ